รถขุดโคเบ
โอวี มาที
มักทรี120เนาะ
ครับ
ตัวนี้สีเดิมเนาะสีเดิม
ครับมาอย่างนี้ครับ
สีเดิมสีเดิม120ครับผม
ซีเรียนก็8,000 กว่า ซีเรียนสูงอยู่
อ๋อ serial 8,000เนาะ
ครับ8,000 กว่า
โอ้โห สวยสวย รุ่นนี้เขาเรียกรุ่นพิมพ์นิยมนะ
<laughs> ครับเอาไปตกแต่งจักหน่อยใส่กระจกใส่
โกเบเนี่ย โกเบ 120
อะไรต่ออะไรจักหน่อยครับ
เครื่องยนต์นี่ของเดิมไหมพี่
มันเดิม
เดิมเลยนะ
ใช่เครื่อง175เดิม มันได้สเตอร์เหมือนเปลี่ยนมาใหม่เพราะสเตอร์
สเตอร์ยังดีอยู่แล้วก็โซ่แล้วก็ยังดีอยู่เนาะใบแท็กเขาก็
ครับโซ่อะไรก็ยังหนาใช่ ครับ
ยังหนาอยู่
มันก็ไม่ใส่เถอะ roller ก็มี roller ขาดบางตัว roller ล่าง
โรลเลอร์ก็มีแตกบางตัว
ครับ
ตัวนี้แอร์เป็นไงมีแอร์ไหม
เอต้องไป
แอร์ต้องไปวางใหม่
ครับ ต้องเช็คแอร์หน่อย
นะครับ
ใส่กระจกใส่อะไร
เครื่องยนต์อิซูซุเนาะ
ครับอีสุ
ดูก่อน พวกแพรพวกปั๊มอะไรเนี่ยในเจ้าของคาวาเนาะ
ครับมันไม่
คาวา K3V
ครับ
ตัวนี้นะครับเครื่องอิซูซุเครื่อง4สูบ รุ่นอะไรเนี่ย6
4BD 1
4BD1 ตัวนี้มีเล่มไหมพี่
ตัวนี้เอกสารอินวอยครับ
เอกสารอินวอยเนาะอ๋อ รุ่นนี้จะมีเทอร์โบนะครับผม120แจ๋วเลยพร้อมใช้ พร้อมใช้ยังแรงอยู่ไหม
ไม่ใช่อะไรอยู่
นะ
อะไรอยู่
ใช้เจ้าของว่าใช้ได้นะ
ทำแอร์
เอาไปทำแอร์หน่อยก็
ครับ
ติดฟิล์มติดอะไรนี่ใช้ได้ดีเลย ยาวๆ boom arm เป็นยังไงมีร้าวมีอะไรไหม
ก็มีปะตรงข้างล่าง
อ๋อมีตรงนี้นะเชื่อมตรงนี้นะครับนิดเดียว boom arm นี่ครับ โคเบนี่ถือรถยอดฮิตยอดนิยมครับทุกคนนะ สตาร์ทติดไหมเนี่ย เอาสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันหน่อย นะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะ รุ่นนี้ไม่ต้องเผาหัวนะ
ไม่ครับ
เอาเดี๋ยวมาฟังเสียงครับผม เครื่องยนต์อีซูซุ โอ้ สตาร์ทง่ายฮะ โอ้ ไม่มีโหลดเลยครับผม อันนี้เดินเบานะ ยกบุ้งกี่แล้วครับ โอ้แจ๋วเลยครับ เอา นี่ครับ เครื่องนิ่มมากครับผม กดยก อันนี้เครื่องเบานะครับผมนี่ โอ้โห ตรงกระบอกน่าจะมีบูทหลวมหน่อยนะครับผมกระบอกไฮดรอลิก สภาพนี้ถือใช้ได้เลย ถอยหลังหน่อย โอ้โห น่าใช้ครับผมน่าใช้ นิ่มนวลมากครับ รอยยี่รอยยี่ โอ้โห เอาสวิง เอวเป็นไง เอวยังดีอยู่นะ อ่ะ ยกแล้วครับผม โอ้ ช่วงล่างครับ roller ก็มีแตกอยู่นะครับผม roller มีแตก1 2 3 roller แตก3ตัวฝั่งนี้นะฮะ ขายตามสภาพครับทุกคน อันนี้คือ ถ้าเดินเบาแล้วเครื่องทำงานไม่โหลดนี่ เอายกขึ้นยกลงหน่อยง้างไปยกขึ้นยกลงหน่อย อ้าว เอาลงเอาขึ้นเอาขึ้น เอาขึ้นเอาลง โอ้นิ่มนวลครับ เอวก็ อาจจะมีโยกนิดหน่อยครับผมตามอายุของเขานะครับ แต่เสียงเครื่องนี่นิ่มครับผมเสียงนิ่ม นะ ประมาณนี้นะครับ โซ่ยังดีอยู่ครับผม บูทยังดีอยู่ เอา โอเคโอเค โอ้ ขับเลย โอเคครับผมเงียบเสียงแล้ว โอ้ตัวนี้มันปั๊มเหมือนปั๊มทำมาใหม่วะเนี่ย
ครับ
เนาะ
น่าจะ
ปั๊มยังไม่เยิ้มเลยเนี่ย ปั๊มเขาเหมือนกับเปลี่ยนมาใหม่นะเนี่ย
มันเปลี่ยนใหม่
ปั๊มได้ของใหม่เลย
ความก็ยังแรง
แรงอ่ะเบามากและเครื่องเบาด้วย
ที่ไม่ได้เร่ง
โอ้จริงถ้ารถมันโหลดเนี่ยมันต้องเร่งเร่งแล้วมัน pressure ดีเช็ค pressure มาดีนะตัวนี้
ราคาประมาณนี้เนาะมันก็ มันจะ ทำสีจักหน่อยแต่ยัง
<laughs> ทำสีทำแอร์หน่อยยิ่งโอ้โหใช้งาน
ครับทำสี
ตัวนี้นี่โอ้โหคุ้มครับ อันนี้เท่าไหร่นะ
ก็ตั้งไว้39ครับ
39โอ้
ต่อรอง
ราคานี่เท่ารถไถนะ
<laughs> ครับรถไถหนัก12
<laughs>
ตัน หนัก12 ตัน
สุดยอดครับสุดยอด ก็
12 ตัน
ดูจากสภาพแล้วก็โอเคครับผมน่าใช้อยู่เฟรมอะไรก็ดีครับเครื่องยนต์ก็นิ่มนวล
ติดง่ายอยู่
ตัวนี้ช่างเช็คเครื่องยัง มีรวมไหม
เครื่องก็ยังพอใช้อยู่ครับ
พอใช้ด้วย
ครับมันก็ยังไม่
ยังไม่อายเยอะใช่ไหม อ๋อยังดีอยู่เนาะ
ครับพอใช้อยู่
ยังดีอยู่ปั๊มก็ยังดีอยู่ยังไม่เยิ้มเท่าไหร่นะครับ
เครื่องตัวนี้หาอะไรง่ายครับของ 115เอง
เนาะ ใช่
<laughs> อะไรมีเยอะแยะ
หาอะไรง่ายครับแล้วก็
ของ 115
รุ่นนี้ก็รุ่นยอดฮิตด้วยครับผม
ครับเพราะมันยังใช้งานได้อยู่ ใช้ให้มันหลวมก่อน
Boom arm นี่ก็มีแค่ตรงนั้นเนาะ
ปะตรงข้างล่าง
ปะที่เดียวนะครับ ก็มีบูชตัวกระบอกนิดหน่อยเปลี่ยนบูชใหม่ก็ ใช้ได้ ภายในห้องคนขับ ตัวนี้ระบบไฟฟ้าหรือว่ายังไงพี่
ตัวนี้ไฟฟ้าตัด
ไฟฟ้าตัดเนาะ
ครับ
อ๋อ ไฟฟ้าตัดแล้วเนาะ
ครับ
ก็ราคานี้เนาะ
ครับ
ใครที่งบน้อยครับผม อยากจะได้งบน้อยๆเอาไปใช้งาน แต่ก็ตักงานก็ได้เที่ยวเหมือนกันนะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ตักเจอเลยว่าวันละ
ตักก็ทำงานได้กับรถราคาเราเป็นล้านนะ
ครับ
แต่ใครงบน้อยก็เอาไปเป็นเจ้าของได้ครับผมใครไม่ซีเรียส
ครับ ครับมันก็ไม่สวยเท่า
มันไม่ได้สวยเท่าของใหม่หรอก
เป็นล้านหรอก
แต่มันก็ทำงานได้ เกือบเป็นล้านเหมือนกันนะ
ครับ นอนรับสบาย
นอนหลับสบายไม่ต้องเครียดเจ้าของรถ
ใช่
ตัวนี้
ทำไอ้ซ่อมแซมจักหน่อย
แจ๋ว
ติด จบ
นะครับ
เพราะมันช่วงล่างมันถ้าไปลอกหน้าดินมันก็ไม่ได้เดินเหมือนรถเกี่ยว
ใช่เอาไปลอกหน้าดินเนี่ยไปต่ออะไรให้แต่เครื่องดีปั๊มดีเนี่ยแรงเนี่ยโอ้
มันไปจอดเดี๋ยวก็ขยับนิดนึงนิดนึงแค่นั้นเอง
ครับ 120ครับผม 390,000ต่อรองได้ไหม
ครับ
ต่อรองได้เนาะ โอเคนะครับผมสำหรับรถแมคโคร ใครที่มองอยู่ FC ท่านใดสนใจครับผมรถมือสอง ราคาจับต้องได้ก็ โทรมาเลยครับผม 0808432910 ครับเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ เดี๋ยวจะมาดูแลให้นะครับ ใครที่สนใจ เอา ขอบคุณทีมงานช่างหมิงแล้วก็น้องมิกใช่ไหม
ครับครับ
กันด้วยครับผมก็ มาเจอแมคโครครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ ราคาสวยมากเลยราคานี้เอา ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ